สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตก รอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับ ที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับ สามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะโดยส่วนตัวผมบอกแล้วนะครับ ว่าผมมองเห็นว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงใหญ่อยู่ แล้วโดยเฉพาะนะสิ่งที่ผมมองเห็นมันน่าจะเข้าสู่ระยะที่สอง เฟสที่สองนะครับ ของ Great Reset ยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือว่ามีความสุ่มเสี่ยงสูงอยู่ในทางเศรษฐกิจการเงิน ถึงแม้ข่าวปัจจุบันอาจจะมองว่านะจีนเปิดตัวเปิดประเทศนะครับนะมีการเดินทางมากขึ้นนะเศรษฐกิจดูท่าจะดีขึ้น แต่โดยส่วนตัวผมก็มองว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่สูง ทั้งสภาวะเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่ ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะตายหรือเปล่า แล้วภาวะสุ่มเสี่ยงของเศรษฐกิจถดถอยก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วสภาวะเรียกว่า stagflation คือเงินเฟ้อสูง เศรษฐกิจถดถอย นะที่มีโอกาสเกิดสูง เกิดใหญ่ก็ยังมีอยู่ รวมถึงถ้าเกิดขึ้นวิกฤตหนี้สินก็ยังมีโอกาสมีอยู่ นะครับ แล้วเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลก ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางด้านตะวันตกก็ยังคงมีอยู่ สุ่มเสี่ยงที่จะกระชากนะครับ ให้สภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยทรุดตัวลง พร้อมๆกัน เสี่ยงเหล่านี้ต้องบอกว่าเป็น ความเสี่ยงนะ หรือเรียกว่า สิ่งที่เรียกว่าเป็น ความเสี่ยงคุกคามโลกอยู่นะ ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะใน สองถึงสาม ปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมยังมองว่าเพียงเป็นขาลงอยู่นั่นเอง เพราะในช่วงของขาลงเนี่ย นะ มันจะจบลงยังไงนะ โดยส่วนตัวนะครับ มองว่าปัญหาทั้งหลายไม่ได้จบลงนะ ด้วยการเกิด Great Reset Great Reset ก็คือหมายถึงว่าอะไรที่เป็นรากสาเหตุของปัญหาจริงๆอ่ะ สุดท้ายมันต้องถูกแก้ไข ไม่งั้นแล้วปัญหานี้ มันจะไม่หายไปอย่างถาวร เหมือนคนป่วยฮะนะ คนป่วยถ้ามีแต่กินยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดเนี่ย มันก็ไม่ได้หาย เพราะว่ามันไม่ได้รักษาเชื้อโรค เพราะฉะนั้น Great Reset ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต้องปรับแก้ไขที่รากของปัญหา นั่นคือปัญหาหนี้สินที่ท่วมทับโลกนะครับ เพราะหนี้สินในปัจจุบันเนี่ย มันมากกว่า จี ดี พี นะ โลกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัว อันวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้สินทำไงครับ ก็ต้องอาศัยการลดมูลค่าของหนี้สินลงนะคือการลดมูลค่าของเงินนั่นเอง หรือที่เรียกว่า debasement นะครับ มันสิ่งที่ผมมองเห็นในช่วงของ Great Reset มันน่าจะเกิดเรียกว่า debasement นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดช่วงเปลี่ยนผ่านก็เรียกว่า transition period ช่วงเปลี่ยนผ่าน นั่นแปลว่าค่าเงินกระดาษก็จะลดมูลค่าลงนะแต่อาจจะต้องมีตัวถ่วงอยู่นะคือทองคำแต่แม้แต่ทองคำเองนะครับเมื่อผ่านช่วง สองถึงสาม ปีนี้ไปนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์ต่อไปนะเพราะฉะนั้นทองคำก็อย่าเก็บเยอะเกินไป เงินสดก็อย่าเก็บเยอะเกินไปนะแค่พอใช้ช่วงเปลี่ยนผ่านก็พอนะครับ ให้เก็บทรัพย์สินต่อไปนี้นะคือทรัพย์สินที่เราใช้จริงๆ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตด้านไหนเกิดขึ้นนั่นคือปัจจัยสี่นะครับที่เราจะไม่ต้องใช้อย่างเช่นที่อยู่อาศัยที่เราจะไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะที่พักผ่อนหลับนอนนะครับเรื่องของชีวิตประจำวันที่เราต้องดำเนินการทำการงานนะครับพวกยวดยานพาหนะทั้งหลาย หรือเรื่องของอาหารการกินนะครับถ้ามันเกิดสภาวะนะในช่วง สองถึงสาม ปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะเช่นมีสงครามใหญ่ยืดเยื้อเนี่ยก็เรื่องของอาหารการกินสำคัญแน่นอนนะครับพวกบรรดาที่ดินเพาะปลูกนะครับพวกที่ดินเกษตรกรรมอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนสำคัญนะครับแต่อย่างนี้บอกนะครับ เราควรจะเก็บกระจายกระจาย ซึ่งเราเรียกว่า asset diversification ก็คือการกระจายทรัพย์สิน เงินสดนะครับก็ไม่ควรจะเก็บเยอะเกินไป แต่ว่าต้องมีให้เพียงพอนะครับในช่วงของการเปลี่ยนผ่านก็พอนะครับนะเราก็ควรจะมีนะแต่ว่าไม่ควรจะมีเยอะเกินไป บางคนเก็บเยอะเกินไปกะว่าจะช้อนซื้ออะไรก็แล้วแต่นะบางทีมันอาจจะไม่ทันอะไรก็ได้นะครับ รวมถึงทองคำนะครับ ซึ่งมองว่าจะเป็นตัวที่ช่วยถ่วงสมดุลในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการ debasement นะครับ การลดค่าของเงินกระดาษเนี่ยก็ไม่ควรจะเก็บเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่ามีช่วงขึ้นนะอาจจะในช่วง สองถึงสาม ปีนะครับที่มันจะขึ้นถึงสูงสุดแล้วมันก็จะมีช่วงลงของมันนะครับ เราควรจะเก็บนะครับกระจายกระจายเรียกว่า asset diversification โดยเฉพาะถ้าในช่วงที่มีสงครามใหญ่เกิดขึ้น เรื่องของที่ดินเพาะปลูกอาหารการกินสำคัญนะครับ ท่านมีเงินสดและทองคำท่านก็จะสูญเสียไปเพื่อแลกกับอาหารการกินก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ